นุ้ยสุจิราองค์ลงควบคุมตัวเองไม่ได้ยืนรำถวายกลางงานบวงสรวง เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคมที่ผ่านมาสามีสุดที่รักของนักแสดงสาวนุ้ยสุจิราอย่างปอนด์ชยพลได้ออกมาโพสต์คลิปขณะที่คุณภรรยากำลังเข้าพิธีบวงสรวงที่วัดสินชัยาราม ปู่ขาวรำถวายพญานาคร่วมกับน้องๆที่จ้างมารำด้วยโดยมีแคปชั่นประมาณว่าตอนแรกนุ้ยบอกว่าจะรำตามน้องๆแต่ไปๆมาๆกลับไปรำอยู่หน้าน้องๆซะอย่างนั้นโดยนี่ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของนุ้ยกับคำว่าองค์ลงรู้ทุกคำพูดแต่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ซึ่งก่อนที่จะรำจบนุ้ยก็ได้ค่อยๆนั่งลงไปกับพื้นพร้อมกับพนมมือขึ้นมาจากนั้นก็มีอาการเหนื่อยหอบจนคนในพิธีต้องเข้ามาช่วยพยุงและเอาน้ำมาให้ดื่มทั้งนี้ปอนยังกล่าวทิ้งท้ายแคปชั่นไปว่าไม่เจอกับตัวเองคงไม่เชื่อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับในขณะที่นุ้ยสุจิราก็เข้ามาคอมเมนต์ถึงคุณสามีว่าควรลงปรึกษาเมียสักนิดนะคะพร้อมแปะอีโมจิรูปตกใจซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาอนุโมทนาบุญอย่างมากมายพร้อมชื่นชมการไล่รำของนุ้ยด้วยว่างดงามมากๆ